เทอมแล้วสินะ ฉันต้องไปชดใช้กรรมที่โรงเรียนอีกแล้ว ครูนี่ก็ใจร้ายใจร้าย อยู่ดีๆก็เข้ามาห้องฉันแล้วก็บอกว่า do you speak English เป็นครูอังกฤษด้วยเอ้ย แบบ ปิดเทอมมาก็ไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ยวิแต่ว่า อากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตก อุ้ย ฉันรู้สึกว่าเหมือน เหมือนแผ่นดินนี้ฉันเหยียบมาแล้ว ที่นี่มันคุ้นๆสินะเหมือนพรหมลิขิตเลย เฮ้ย ว้ายพายุหีโป่งพายุหีโป่งว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย Help me ฉันมาโรงเรียน ต้องชดใช้กรรมยังจะต้องมาเจอพายุหีโป่ง พายุหีโป่ง นี่มัน ฉันจำเธอได้นะ ว่าเธอเคยทำให้ฉันหัวโล้นเหมือนทุกวันนี้ อีพายุหีโป่งมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามาอยู่ที่โรงเรียนฉัน ถ้าโรงเรียนก็ดีนี่อ้าวครูตายหมดเลยก็ดีนี่สิคะไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะ ครูตายก็ดีค่ะไม่ต้องไปโรงเรียนหรอกค่ะพายุทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะใช่ไหมคะได้แต่ทำร้ายโรงเรียนแบบ พัดไปเลยค่ะพัดนี้แบบโรงเรียนพังไปแล้วค่ะพัดตรงนู้นด้วยค่ะคุณพายุหีโป่ง พัดด้วยค่ะว้ายว้ายกูบอกให้มันพัดตรงนู้นไม่ได้มาแขนกูหลุดอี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 เวน ฉันขอโทษนะที่ด่าเด้อว้ายว้าย